โลกเปลี่ยนแล้วไม่มีวันหมุนกลับ ห้างปิด ร้านค้าปิด คนใช้ชีวิตในออนไลน์ เรียนผ่านออนไลน์ ประชุมผ่านออนไลน์ พนักงานประจำถูกเชิญออกเพื่อความอยู่รอด สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ให้เร็วที่สุด นั่นคือวิชาทำเงินบนโลกออนไลน์ มหาลัยชีวิต ใบประกาศที่ไม่มีวันตกงาน วิชาที่สร้างเงินได้มากที่สุด แต่ใช้ต้นทุนที่น้อยที่สุด นั่นคือวิชาออกหน้ากล้อง เอาหน้าออกกล้อง ครูเดือนบริษัทแม่มดออนไลน์ เรามีห้องรายลับกลุ่มปิด สอนฟรีพรีเมียมทุกวันมีแลกเข้า คุณจะได้เทคนิคการพูดหน้ากล้องยังไงให้มั่นใจ พูดหน้ากล้องยังไงให้มีคนอยากฟังคุณ พูดยังไงให้มีคนพร้อมซื้อรอคุณอยู่ทั่วโลก ดึงศักยภาพ ดึงจุดเด่น ดึงศักยภาพสร้างให้คุณเป็นผู้นำเอาตัวเองออกมาสร้างอาณาจักรธุรกิจอิสระ เอาตัวเองออกมาอยู่ในระบบที่จะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเศรษฐกิจของประเทศได้ ระบบที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศได้ ครูเดือนมาส่งพลังใจให้ทุกคนค่ะ